ไอ้นี่บ้านกูนี่เมียงอันนี้เมียงบ้านกูบ้านกูอยู่ใน นู่นต้นตลาดมะโม มึงเคยไปตลาดยะโมไหม ตลาดยะโมอ่ะ
เคยไปพี่ค่ะ
เออมึงเคยไปไหน เออคือเขาไปเถอะไปนี่ บ้านกู บ้านกู
อ๋อ สงสัยวังเขาตั้งอยู่ที่ตลาดย่าโมแน่ๆเลย พระยาพระองค์ท่านพระยาค่ะคือพระองค์มาทำอะไรที่นี่พระยาค่ะ
หิวข้าว
ชิบหายเจ้าหาอะไรไม่มีข้าวแดกวะ อ๋อพระองค์ก็เลยเสด็จมา
เฮ้ย ทอนังทะนุงมัมผู้สงคบครั้งจบข้าครั้งพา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 เพลิงไม่เอามาซิวตามาติดดังพริกไฟบักอายหัวใจกาเก วะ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 ลายมามันเอาหัวไปฟัดให้เป็นเขมาจับไปทิ้งทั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 ้งลายดู สร้างกับพระเดชสู่ตะนะใน
เหมือนเจ้าติดอ่างวะ พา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  นี่มึงเจ้าจริงปะเนี่ยมึงหลอกกูปะเนี่ย
กูเป็นเจ้า
เป็นเจ้าจริงเปล่า
กูไปโดนขา
อ้าว ดราม่า
กูไม่โดนขาเลยกู ออกมาแล้วอะ แล้วกูโดนขา เออเงียบ เงียบเงียบไม่ร้อง
ไม่ยังไม่ร้องเลยพระองค์ท่าน
เรื่องกู
พระองค์ก็บอกไม่ร้องไม่ใช่หรอ
กูออกมา จะให้กูไม่ตายนะกูอยากให้กูตายนะกูบอกแล้ว กูไม่รู้กูไม่ตายนะกูไม่มีใครช่วยกู เงียบเงียบ
มึง กูไม่ได้ร้องมึงอะร้อง มึงไม่ต้องมาบอกลองบอกตัวมึงเองเถอะ นี่มึงคนบ้าดีหว่าเนี่ยมาบ้านกูเนี่ยมึงบ้า
มึงอะบ้า
มึงอะบ้า กูก็หลงไหว้ตั้งนานไหว้คนบ้าแล้ว
ไอ้ห่าควายเหม็น
อ้าวมึงด่าใคร
มึงกูว่ามึงอะไรหาเอา
มึงด่ากูทำไมล่ะเนี่ย มึงไอ้คนบ้า
คนมามึงอะบ้ามึงอะบ้าไอ้ห่าเหม็นนี่ นั่ง
เถียงคำไม่ตกฟากมึงอะ
ไอ้นาเหม็นเค็ม
หัวฟ้า
หัวฟ้าลงกูทั่วไอ้ คิดตะคุก
สีปากกับสีกางเกงมึงสีเดียวกันเลย
เรื่องกู
ไปออกไปจากบ้านกูเลยไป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 
มึงเอาออกจากบ้านกูทั่ว
ที่บ้านกูเนี่ย
บ้านกูไอ้
มึงเป็นใครเนี่ยนั่งคุยนี่มึงเป็นใครมาจากไหนอะฮะชื่ออะไรมึงอะ
อะ
ชื่ออะไร
เฮ้ย
มึงอะชื่ออะไร ได้พาไปส่งบ้านได้
พุ่มพวง
พุ่มพวง พุ่มพวง พุ่มพวงคุ้นๆว่ะ อย่าบอกนะมึงเป็นนักร้องอ่ะ จริงปะเนี่ยเฮ้ย กูเคยฟังแต่ในวิทยุไม่เคยเห็นตัวจริงนี่มึงพุ่มพวงเหรอ
พุ่มพวง
โอ้เจอก็ดีแล้วกูชอบเสียงมากเลยเสียงคุณเนี่ยเพราะมากเปิดในวิทยุร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังสักนิดนึง
ตัง ตังมาเถอะ
นี่ร้องเพลงต้องมีรางวัล
รางวัล
ต้องมีตังค์ด้วยไง เอาผมอยากฟังผมให้คุณ300นี่อ่ะ นี่
เพลงอะไร
เอาแล้วแต่คุณเลยมีเพลงอะไรที่แบบว่าแต่เพลงเก่าไม่เอานะฟังบ่อยแล้ว ขอเพลงใหม่ๆมั่ง มีไหมมีเพลงอะไรใหม่ๆไหม
ไม่
เพลงอะไร
เพลง เด้งดึง
ชื่อเพลงน่าจะเป็นเพลงสนุกแน่เลยเด้งดึง
เด้งดึง
ชื่อเพลงแปลกนะ อันนี้ไม่เคยฟังเลยอัลบั้มใหม่เหรอ
อัลบั้มใหม่ก่อนป่วย
ใหม่ก่อนป่วยโอ้อยากฟังอ่ะ
เด้งดึง
อัดหรือยังอัดเสียงยัง
อัดแล้ว
อัดเสียงแล้ววางขายที่ไหนเนี่ย
ที่นพรซิวโก
โอ้โหเก่ามากพอถึง ยังเป็นเทปอยู่เลยเหรอ ยังเป็นเทปอยู่เหรอ อ๋อเหรอเอ้าผมขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
ฟังไหม
ฮะ
ฟังไหม
ฟัง
ที่300
นั่นไง
ไปแล้ว
ก็เนี่ยร้องสิ
300รางวัล
ก็เมื่อกี้ค่าเพลง อันนี้รางวัล เอาผมอยากฟังครับ ผมว่าร้องเถอะเดี๋ยวผมจะหมดตัวซะร้องเถอะ
ฟัง ก็ฟังเคยฟังไหม
ไม่เคยเลย
เนี่ย พุ่มพวงอ่ะ
พุ่มพวง
เด้งเต้น
อ๋อเป็นเพลงเต้นเหรอ
เบงไว
ชื่อเพลงอันเนี้ยนะชื่อเพลงอะไรนะ
เด้งดึง
อ้าวงั้นขอฟังเลย ขอแบบว่าราคาเหมาทีเดียวเลยไหม1,000 2,000ว่ามาเลยเอาของกูทีละ300 300เนี่ย
วัน รางวัล
นี่กูยังไม่ทันฟังนี่กูเสียไปจะพันแล้วนะเนี่ย กูยังไม่ได้ฟังเลยนะ
ฟังไหม
ฟังดิ
ไป ฟังสิ
เชิญฟังครับอัลบั้มใหม่จากพุ่มพวง
ดึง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  ดึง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 
จบจบ
เฮ้ย อ้าว เงียบทำไมแล้วร้องสิ
จบแล้ว จบแล้วเลย
จบแล้ว มึงยังไม่ได้ร้องสักท่อนเลยมึงโกงกูปะเนี่ย มึงจบแล้วอะไรอะ
จบแล้ว
มึงจะมาจบแล้วไหนก็มึงยังไม่ร้องเลย
เพลง
เออเพลงอะดิ
ฟังไหม
ฟัง
เฮ้ยนี่
โอ้
กว่ากูจะได้ฟังเพลงนี้ล้มละลายแน่ชีวิตกู แต่ถ้าเกิดว่าครั้งนี้แล้วต้องฟังนะ
ฟัง
เอาเพลงเมื่อกี้นะเด้งดึงน่ะ
หนึ่ง
เอออย่ามาเต้นอย่างเดียวเอา
เออ ปึ๊บ
เออ
หนึ่ง สองสาม
เออ
ดึงดึง ดึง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 
จบจบจบ
ร้องตอนไหนอะ
จบแล้ว
มึงจบยังไงมึงยังไม่ร้องเลยมึงเต้นอย่างเดียวเลยเนี่ย
กูเต้นน่ะ มันชื่อเพลงอะไร
เต้นดึง
เอาเมื่อกี้กูทำอะไร
กระเด้ง
นี่แน่เพลงเด้งดึง จบ นี่เด้เพลงเด้งดึง
ชิบหายเสียรู้คนบ้าซะแล้ว ไม่น่าเชื่อกูโง่คนบ้า
ฟังไหม
ไม่ฟังแล้ว เฮ้ยพวง คุณพวง กูก็เป็นนักร้องเก่านะ เออ นักร้องเก่า
เออ
ฟังไหมกูร้องให้ฟัง
ไม่ฟัง
โอ้ ไม่อยากฟังครับ
แม่งฉลาดกว่ากูอีก ไม่ฟังสักหน่อยไง อ๋อ เออไปออกจากบ้านกูไปกูจะนอนแล้ว เสียตังค์หมดจะหมดตัวแล้ว
นี่มากูลูกกูล่ะ
อะไรอ่ะ
ลูกกู ลูกเฮ้ย ลูกกู
เดี๋ยว
แม่
มึงมีลูกด้วยเหรอเนี่ย
ลูกกู
ไหนเล่า
ลูกครับลูกลูกครับลูก ลูกลูก ลูกครับลูกลูกคนไหนลูก ให้ลูก
ไหนล่ะ
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับไปไหนครับอยู่
ลูกมึงอยู่ไหนล่ะ
นี่ไหนครับอยู่ขึ้นนั่งคนไหนครับลูก เฮ้ย ลูกคนไหนอะลูก ไม่ไหนอะลูกครับลูก ไม่ลูกครับลูกคนไหนครับลูกไม่ได้กันไหนครับลูก ลูกเอเอลูกเอเอ
หายตายแล้วมั้งลูกมึงคอห้อยแล้วน่ะ
เฮ้ยมึงเอาลูกกูไปทำไม
ขายกูไม่ได้เอาไป บ้าไงใครจะลูกไปอ่ะ
ลูกครับ